ในช่วงครึ่งแรกของปีเราคาดว่าจะได้เห็นการฟื้นตัวแล้วก็การเติบโตหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับก็ยังเป็นผู้นำหลักการประยุกต์ใช้ เอ ไอ จะมีความต่อเนื่องในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้ด้วยครับ ในช่วงครึ่งแรกของปีเราเจอทั้งสงครามการค้าแล้วก็สถานการณ์ในตะวันออกกลาง ความตึงเครียดที่สุดของสองปัจจัยนั้นผ่านพ้นไปแล้วในช่วงครึ่งแรกของปี ส่วนในช่วงครึ่งหลังของปีเราคาดว่าจะได้เห็นการฟื้นตัวแล้วก็การเติบโตกลับมาในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐความกังวลเรื่องของ recession หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็ลดน้อยลงไป ส่วนแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเนื่องจากว่าสงครามการค้าไม่ได้ออกมาในกรณีที่เลวร้าย เพราะฉะนั้นตัวเงินเฟ้ออาจจะไม่ได้พุ่งแรงเหมือนกับที่หลายฝ่ายกังวล ก็น่าจะทำให้เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐน่าจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยได้ในช่วงครึ่งหลังของปีครับ กลยุทธ์การลงทุนเรายังมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นต่างประเทศอยู่เรายังมองเห็นโอกาสในเรื่องของการลงทุนตลาดหุ้นหลายแห่งฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนเมษาทำให้ valuation ของตลาดหุ้นหลายแห่งอยู่ในโซนที่มันมีความตึงตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วในเชิงกลยุทธ์เองเรามองเป็นเกมทดสอบความอดทนนะครับ บางทีอาจต้องรอจังหวะที่ valuation ลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วค่อยทยอยเพิ่มน้ำหนักเข้าไปครับ กลุ่มที่เรามองเป็นโอกาสในเรื่องของการลงทุนคือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแม้ว่าจะมีปัจจัยภายนอกอย่างสงครามการค้าเข้ามา แต่ว่าในเรื่องของผลประกอบการจริงๆแล้วยังสามารถเติบโตได้ค่อนข้างแข็งแกร่งสำหรับในกลุ่มนี้เราก็ยังเป็นผู้นำหลักในเรื่องของการเติบโตในตลาดหุ้นสหรัฐด้วยและนอกจากนี้เองธีมในเรื่องของการประยุกต์ใช้ เอ ไอ หรือว่า เอ ไอ adoption เราเชื่อว่าจะมีความต่อเนื่องในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้ด้วยครับ ปัจจัยที่ต้องติดตามในช่วงครึ่งหลังของปี เรื่องแรกก็คือการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลาง ว่าจะมีการปรับนโยบายเพื่อรับมือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังของปีอย่างไรบ้าง ข้อที่สองคือพัฒนาการของสงครามการค้า โดยเฉพาะการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและคู่ค้าประเทศต่างๆ ว่าจะสามารถลดตัวอัตราภาษีนำเข้าลงมาได้อีกหรือไม่ครับ